บ้านหรูๆไฮโซไฮโซ แต่ราคาไม่ได้ไฮโซตามค่ะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เนื้อที่เยอะถนนเมนต้นโครงการหมู่บ้านวรารมย์ราษฎร์อุทิศ 16 เขตมีนบุรีกรุงเทพ หน้าบ้านกว้างๆ จอดรถไปเลยค่ะ2 คัน ข้างบ้านสบายๆ ดูเลิศหรูเหมือนอยู่วังค่ะ คือบ้านหลังนี้ด้วยรักจากใจแม่เอ็มชอบมากค่ะ นี่คือห้องโถงภายในบ้านนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย ลูกหลานเหลนโหลนนะมาเยี่ยมนี่บ้านหลังนี้ต้อนรับได้หมดค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนื้อที่ 70.8 ตารางวา มีห้องแม่บ้านแยกจากตัวบ้าน บวกห้องน้ำอีก1ห้องเลยค่ะ คือดีงามมากชอบมากค่ะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบบ้านไม้กึ่งโมเดิร์นนะคะ บ้านหลังนี้เลยค่ะ คือน่าอยู่มากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ทักทายแม่เอมมาได้จ้ะ ขอบอกอีกครั้งค่ะ บ้านหลังนี้ราคาดีมาก ใครสนใจทักด่วนจ้า